Resident หาได้จากไหนใช่ไหมครับ Resident หรือผู้อยู่อาศัย สามารถไปซื้อเพิ่มได้จาก นี่ครับร้านค้า คลิกเข้ามาที่ร้านค้าเนาะเสร็จแล้วเห็นเขามารับสมัครนะ นี่เห็นปะมันจะมี อยู่ว่า มีตัวไหนบ้าง อย่างเช่นตัวนี้ใช้ทองในเกมทองเงินในเกมครับ 10,000 ในการซื้อ 10,000 ในการซื้อแล้วแต่ตัวเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไป อันนี้ต้องไปนั่งอ่านนะ แล้วก็จะมีอยู่แค่2ตัวที่จะใช้ทองแตกซื้อก็คือตัวนี้ใช้ 2,000 ทองแตก และตัวนี้ที่ผมซื้อมาแล้วจะใช้ 5,500 ทองแตก แต่ถ้าใครมีงบหรือเงินที่จะเติมเกมก็ไปจัดตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับผม ตัวเนี้ยถ้าหาตัวนี้ถือว่าโอเคเลย ชื่อเลียมนะครับผม แล้วก็ Resident มีประโยชน์ยังไง Resident มีประโยชน์คือหน้าที่ของเขาก็คือ การไปหาของหรือทรัพยากรเพิ่มเติมในการ ปล่อยเขาไปสำรวจ ก็คือนี่ พวกเนี้ยที่ผมเคยสอนไปแล้วว่าไปสำรวจ ในแต่ละคนใน Resident ในแต่ละคนหรือผู้อาศัยในแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีโบนัส skill ในแต่ละเมืองให้ไปอ่านชื่อเมืองแล้วเอาลงตามเมืองนั้นๆ จะ drop ของได้เปอร์เซ็นต์ โบนัสเพิ่มขึ้นครับผม และที่สำคัญเลย Resident ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงอีก เวลาเราไปยิงดอกไม้ หรือไปยิงบอส หรือแม้กระทั่งไปเข้าวงแดง ถ้าเกิดสมมุติเราเข้าไปแล้ว มีคนมายิงเรา Resident เพื่อนของเราหรือผู้อยู่อาศัยก็จะช่วยยิงฝั่งตรงข้ามที่มาโจมตีเราได้ และที่สำคัญเลยนะครับ Resident ตัวเนี้ย แนะนำว่าทุกตัวที่เรามีอยู่ให้ปั้นเป็นเวล 40 ให้หมด และใส่ของให้เท่ากับเรา บางตัวสามารถยิงได้แม่นกว่าเราด้วยซ้ำครับผม แล้วก็ Resident มีประโยชน์ยังไงอีกใช่ไหมResident ไม่สามารถลงใน Loot Land ได้นะResident หรือผู้อยู่อาศัยเนี่ยไม่สามารถลงใน Loot Land ได้ ทำได้คือฟาร์ม ช่วยเคลียร์ quest หลัก แล้วก็หาของครับ นี่คือประโยชน์ของ Resident เราสามารถหาได้ร้านค้าที่ผมบอกได้ มาต่อนะครับ มีคนถามว่าทองแตกหาได้จากไหนเนาะที่จะไปซื้อ Resident ทองแตกเราสามารถหาได้จากนี่ครับ บันทึกประจำวัน ซึ่งเราสามารถไปถ่ายรูป ในแต่ละเมืองได้ เห็นไหมเนี่ย มันก็จะมีแจก 50 บ้าง หรือว่า นี่อย่างเมืองเนี้ย ถ้าเกิดเราไปถ่ายครบเนี่ย2จุดเนี่ย เราก็จะได้ละ 100 ทองแตก แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นของสะสม หรือเขาเรียกกันว่า Easter Egg ที่จะเป็นกล่องสีส้มๆอะครับผม มันจะอยู่ใน ตามเขาตามจุด mark ต่างๆ แต่ว่า ตัวคลิปนี้ผมได้มีการสอนไปแล้ว อันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ สามารถกลับไปคลิกดูในคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้ให้ได้ว่าทองแตกหายังไง แล้วก็ การจะเพิ่ม Resident เมื่อกี้นี้ผมลืมบอกไป Resident เนี่ย การที่เราจะเพิ่มอ่ะ มันต้องไปดูที่หลบภัยหรือ Shelter เราก่อน มันจะมีเนี่ยครับ ระบบเลเวลของเตียง เห็นไหม เนี่ย บางครั้งเราต้องอัพเพิ่มขึ้น อย่างผมตอนนี้เป็นเวล7ก็จะมีเพื่อนได้อยู่ประมาณ7คน ซึ่งผมแนะนำว่าให้อัพเตียงตัวนี้ไว้ก่อน เพราะว่าบางทีเราซื้อเพื่อนมาแล้วเรากดใช้ไม่ได้ หรือว่ามันไม่สามารถเอาลงมาใช้ได้เนี่ย มันนั่นแปลว่าฐานของคุณยังเลเวลไม่ถึง ยังไม่ปลดล็อก ผู้อยู่อาศัยไม่สามารถเข้ามาอยู่ได้ ผมเลยแนะนำว่าให้ทำการอัพเตียงตัวนี้